ยังแล้วถามว่าเจเป็นยังไงเพิ่นเมื่อยบ่น่ะนะ
อืม สบายดีตื่นแต่ตีสามครึ่ง
ค่ะ
ตื่นตีสามครึ่งทำอาหารกันกินด้วยตนเอง สะอาดอร่อย แล้วก็ได้บุญเต็มที่มื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สบายใจได้เงินทุกบาททุกสตางค์ได้บุญนำกันเต็มๆดีบ่ดีงวดนี้ก็สิบ่ได้สามโตอยู่บ่สิบหกเมษา
แม่นบ่ค่ะเจคือเราเป็นตาดีใจซะเนาะค่ะ
ปูเพิ่นสิบ่ลิตนเฮาอยู่บ่แต่ว่ากระถานมือเลขออกเศร้าเลขออกคือเก่าล่ะเจ๊ตัง
ค่ะ
ตอนนี้ก็บอกตัวเดิมมันละตัวที่เจ๊จุดธูปจุดได้ครั้งเดียวจะจุดอีกไม่ได้
ค่ะ เพราะว่าจุดไป
อืม
สิมาจุดอีกพร่ำเพรื่อบ่ได้จุดครั้งเดียวให้ออกก็ออกไม่ให้ออกเราก็ไม่ได้
แล้วเนาะเจเนาะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เราก็มาเข้าฝันเท่านั้นแหละจบ
อืม
อืม
เอามาให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบนะเจจุดธูปตัวใดก็
จ้า หกสามแปดนี่เนาะ
หกสามแปดเนาะ
เอาเอาพ่อสมมติอยู่หันกลางว่างหันเอามาให้
สามแปด
เพราะว่าถ้าเพิ่นมาเบิ่งคลิปใหม่เพิ่นสิถามนะ
นะ จ้า
เพราะว่าเฮาอัดคลิปใหม่
แต่ว่าคลิปนี้ก็อย่าเฝ้าซื้ออย่าเฝ้าลงทุนให้ไปเสี่ยงก่อน
ค่ะ
แต่ว่าให้ฟันธงเศร้าหวยออกเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าเจ๊บ่ทันได้ฝันวันพระใหญ่บ่ทันมาฮอด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อันเดิมมันละเจ๊ก็สิให้ตัวเดิมนั่นละสิบหกเมษางวดที่สิบสองเลขธูปก็คือ
อันนี้นะคะท่านผู้
นี่แหละจ้ะ
อืมชัดเจน
ชมเอา
ค่ะชัดเจน
เลยครับท่านผู้ชมวันนี้
นี่เจเพิ่นเฮ็ดเขียนไว้เรียบร้อยนะคะ
หก สามแปด
แต่ว่าเขียนหกสามสองเทียคือมื้อนั้นลงอีหลี
อันนี้
จนว่าช่องหมุนพระโชคกับช่องได้บุมาสามสี่ช่อง เจ๊คือเขียนหกสามสองเทีย ฉันบ่รู้ตัวได้ฉันฉันว่าหกแปดแต่ฉันเขียนหกสาม
ครับโอ้นั่นบ่
ฉันก็เลยบ่ลบ เนี่ย ฉันก็เลยบ่ลบ ฉันก็เลยว่าเออ
อ๋อครับผม
แบบนี้ฉันจะฉันสิผิดสัจจะบ่ได้ ฉันต้องรอเลขฝัน คือจะว่าจุดธูปอีก
ค่ะ
รอฝันอย่างเดียวค่าค่าค่าหัวเจ๊เข้างวดนี้
เจนิ่งๆให้นะ
ไก่ตีหนึ่งคู่เด้อ เอฟ ซี ให้ไอ้ไข่ ไก่ตีไม่เล็กไม่ใหญ่เอาขนาดกลางหนึ่งคู่
ค่ะ
ถ้าหวยออกวันนี้ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ซื้อมาให้ไอ้ไข่ด้วยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊ซื้อบ่ได้เจ๊บอกซื่อๆแล้วก็รอเลขฝันเจ๊มือหวยออกนั่นแหละวันที่สิบหกเมษายนตอนเช้า
ค่ะ
นั่นแหละ
อืมค่ะเจ
นั่นแหละ อันนี้ก็คือแนวทาง
แนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าในใจเจ๊บอกว่าถ้าเลขงวดนี้ก็สิได้ไก่ตีหนึ่งคู่ให้ไอ้ไข่
ค่ะ
ไก่ตีหนึ่งคู่เด้อส่งมาให้เด้อ เอฟ ซี ส่งไปรษณีย์มาโหลดผู้ใดโชค
ค่ะ ผู้ใดมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าขนมเปี๊ยะนี่ก็ขอบคุณแม่ตอมส่งมาให้แล้วก็สิไหวก้อนหวยออกนี่แหละขนมเปี๊ยะคนเมืองเลย
อ๋อ ค่ะ
เงินก็ได้แล้วสองร้อยอ่ะเสี่ยงไว้ในในผักส่งในผักมาให้ปลูกแล้วก็ส่งเสือมาให้ตัวหนึ่งใส่ได้สวยมาก
โอ้แสดงว่า ค่ะบ่ค่ะ
เงินสองร้อยห่อดีดีใส่ในผักมาให้เจขอบคุณค่ะเปิดในผักขึ้นเห็นเงินสองร้อย
โอ
ค่ะขอบคุณห้ ลายๆค่ะมื้อนี้ล่ะ ได้รับตอนบวงสรวงพอดีเด้อแม่ตอม
โอ้
ตอนบวงสรวงอันอันไปรษณีย์เอามาให้พอดี
ค่ะ
เปิดเบิ่งเห็นเลย
ค่ะ
ครบไม่หายสักอย่าง
มีเสื้อ
มีเสื้อแล้วก็มี
มีเงิน
เมล็ดผักมีขนมเปี๊ยะว่าไอ้ไข่
ขนมเปี๊ยะ
แล้วก็มีเงินสองร้อย
มีเงินด้วยโอ้
อยู่ในในผักกันแหละแล้วห่อดีดีก็
ค่ะ
ให้น้าต้อมมันหมานเด้อเนาะครับเนาะ
บ่เปิดเอา
<laughs> ในผักในผักผักอย่างคะเจ
แล้วฉลาด อันของกินผักบ้านเฮานี่ล่ะอืมบ้านแล้วก็ได้กิน
อ๋อเพิ่นเอาเจมากปลูกผักเพิ่นก็เลยเอาให้
จ้ามาปลูกผักมันเพิ่นเอามาให้ประจำจ้าค่ะนี่ล่ะเนาะเลขตามตามเดิมนี่ล่ะก็อันมือถือเจ็ดที่ยังบ่ออกก็ยังเบอร์ห้าสาม
เมล็ดผักมานำนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
โอ
หนึ่งกับศูนย์หก้เก้าเบอร์บ้านออกอีกแล้ว เบอร์บ้านน่ะสามศูนย์เจ็ดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มึงนึงหั่นน่ะ
ผมผมผมสิถามมาหาสามหนึ่งกับศูนย์หกเก้าแม่นอีหยัง
เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ
มือถือเจกอันอันศูนย์หกเก้าของเฮียอันห้าสามหนึ่งของเจยังบอกนอกนั้นออกหมดแล้ว
อ๋อเบอร์มือถือเนาะ อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืมมันหน่อยลงหน่อยลงเข้ามาทุกที่แล้ว เนี่ย
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
จ่อแล้วจ่อแล้ว
จ้อ
จ่อเขามาแล้วนะคะห้อมเขามาแล้วค่ะท่านผู้ชม
จ้าออกทุกอย่าง
หกสามแปดนี่จะเป็นธูปเสี่ยงทายครับผมเจเป็นจุดไว้เนาะ
จ้า จ้า
ดังห้าสามหนึ่งศูนย์หกเก้านี่จะเป็น
มือถือยังสองเครื่องที่ว่าท่านออก
เป็นมือถือ ครับผม
แต่ว่าเลขทูปหันก็ย่ำหกสามแปดคือเก่าแต่ว่าเจ๊เขียนซ้ำนี่บ่รู้ตัวสิเขียนหกแปดเป็นเขียนหกสามก็เลยมาเขียนหกแปดไว้นี่เขียนหกสามแล้วสิเขียนหกแปดเป็นเขียนหกสามอีกหรือว่ามันจะออกหกสาม
อ๋อ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มันเป็นการเขียน
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมมันว่ามีหก
ใจว่าสะ
บ่รู้ตัวเลย
สามสองเทื่อ
ใจว่าสิเขียนหกแปดมือไปหกสาม
แปด หกสามสองเทียหรือว่าปูย่ำให้สิบหกเมษาบ่รู้แต่ว่าเสี่ยงก่อนค่อยซื้อแล้วก็พิจารณาให้ดีแล้วก็เจ้ให้แค่แนวทางอย่าด่าเจ้เลขบ่ออกเลขบ่เข้าก็อย่าว่ากัน
เอาฟังเอาเถอะ ค่ะ
เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าสิออกตัวใด
ค่ะ
คันฮู้เจ้สิเดียวให้สามตัวเลย
ค่ะ
มันแค่เป็นแนวทางเนาะเจเนาะ
อืม จ้า
ค่ะ
ลางคนคอมเมนต์มาว่าเนี่ยจริงคือบ่ให้สามตัวตรง
เป็นเป็นแค่แนวทาง
คือบ่ให้สองตัวตรงให้บ่ได้บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องคันฮู้เจ้ก็เอาผู้เดียวรวยผู้เดียวตัว
ค่ะ สอบผู้เดียวผ่านผู้เดียว
อันนี้มันอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้ออาศัยแบบว่าฝันแม่นแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยคุณงามความดีที่ทำมาตลอดชีวิต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอย
จ้า
อืม
อาศัยถือเอ่อทำคุณงามความดีอาศัยโชคลาภนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำนวณไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือชอบเฉยๆแต่มันก็ออกทุกงวด
ค่ะ
ครับมื้อนี้
สิบเอ็ดงวดแล้ว
มื้อนี้พิธีบวงสรวงก็ลุล่วงไปด้วยดี
ฮอดมือเจสิมีเส้น
ค่ะ
เนาะเจเนาะ
เองเนาะ
ผ่านไปด้วยดี
ครับ
ไม่มีปัญหาอุปสรรคหยังจักอย่าง
กับพี่น้องก็ได้ฟังหมอลำกันอย่างเต็ม
ค่ะ
จ้ะ
อิ่มแม่นบ่
ยาก็มีความสุข
นั่นครับ
ได้เบิ่งหมอลำเอ้างว้ดที่แล้วเจ๊ตัง
แม่นบ่โอ ค่ะ
ฉันบอกว่าจุดเลขทูบได้ศูนย์ห้าหกเนาะอันตายายถ้าเลขออกเลขทูบน่ะได้เบิ่งหมอลำบ่บนหนูบ่บนคันคันคันเลขออกตัวนี้หนูสิจ้างหมอลำมาให้ตากับยายเบิ่งออกอีหลีเจ๊ตัง
อืม
ค่ะ
พูดเล่นนะเนี่ยย่ำคู่ก็ได้งวดศูนย์สามไปคู่ คันบ่ออก
ค่ะเจ
งวดนี้พญานาคน้อยบ่ต้องมาตั้ง
ค่ะ
ฝันได้ศูนย์สามโชว์เลขเบิ่งแล้วรวยมาช่องเดียวศูนย์สามสามศูนย์ล่างมาสั่นไปออกบนแต่คนก็ถืออยู่
ค่ะโอ้ เขาก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้วเจ
ตัวเดียวเลยงวดนั้นโชว์
เนาะ
ครับ
เขาพาไปเฮืออยู่กุดแฮนเบิ่งแล้วรวยหาเก่ามาช่องเดียวเราได้ผู้เดียวช่อง
ค่ะ ค่ะ เจให้ถามแหน่เวลาเจให้อ่าแนวทางตัวเลขแบบว่ามันยังบ่ฮอดมือเนาะเพราะว่า
อืม
จ้ะ
มันสิบหาประมาณสิบห้ามือมันบ่
มันหลายมือเออมันหลายมือ
แบบช่วงต้นๆจังซี่แหมค่ะเจเจสิมีเส้นหยังก่อนบ่ว่าเออมี ตัวนี้ก่อนนำแหมมีตัวนำตัวเด่นมาก่อนบ่ในในความรู้สึกหรือว่า
ไม่มีเลย ไม่มีเลยบ่บ่คิด
บ่
อันนี้ อันนี้ อันนี้จุดธูปนี่บ่ได้โดยตั้งใจดินี่
ค่ะ
เพิ่นเอาธูปมายัดใส่มือให้ก็ไปจุด จุดก็เลยขอขอท่องคาถาเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ก็ได้เลขนี้มาก็ถือว่าเพิ่นให้เพราะว่าจุดอยู่กวักมรกต
อืม
แล้วเจ๊สิบอกจุดรอบสองรอบสามคือจุดรอบเดียว ถ้าไม่เข้าเลขธูปก็ขอให้มาดลบันดาลใจให้มาฝัน
ค่ะ
วันที่วันวันที่
อื ม
สิบเอ็ดวันพระใหญ่ใช่ไหม
แม่นครับ
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดวันพระใหญ่ถ้าว่าฝันขึ้นนี่ก็สิบ่ได้เลขก็คือสิออกเลขธูปมันละ
อืม อ๋อ
เจ๊ก็เฮ็ดจังซี่มาตลอดสิบเอ็ดงวด
ถ้าไม่ฝันคืนนี้
อ๋อการที่ฝันต้องฝันวันที่สิบเอ็ดวันพระใหญ่แม่นบอกครับแต่ว่า
จ้าคันฝันวันพระใหญ่หรือว่าฝันก่อนมือเลขออกหนึ่งคืนยามมื้อเช้าเลขออก
ค่ะ
อ๋อ
อัน วันพระน้อยสิบเอ็ดโอ้วันพระน้อยบางหันวันที่สี่มันบ่
ครับ
วันที่สี่
ฝันอยู่บ่เจฝันบ่
ฝัน
อ่าค่ะ
กะลอกที่เป็นผีเด็กน้อยคือเก่าล่ะมาที่ที่เว้าให้เจ๊ต่างฟังไปหรือช่องอื่นวะ
ค่ะ ค่ะ เจเว้าอยู่เด้วันเมื่อเช้าหันก็เว้าอยู่ได้เรื่องกระหลอก
เออเด็ก
เว้า
อัน
น้อยมา
อยู่ครับ
เพราะว่า
จูงน่ะ
เว้าอยู่
เจเว้าให้ฟังสามเทื่อแล้วเพราะว่าเกี่ยวกับกระหลอกอันนี้ล่ะ
เออนั่นแหละเว้าแล้วว่าจูง อ่าอ่านั่นแหละ
ค่ะว่าเห็นเด็กหน่อยไหมคะ
นี่คือฝันครั้งที่หนึ่งถ้าฝันอีกครั้งที่สองนี่จะเป็นหวยเข้า ถ้าฝันเห็นเด็กผู้หญิงเด็กน้อยผีคนนี้ถ้าถ้าก่อนหวยจะออก ถ้าเจ๊ฝันอีกคืนหนึ่งเห็นเด็กคนนี้ก็คือเลขเฮาสิเข้า
มั่นใจ
จ้ะบ่มั่นใจแต่ว่าเลขเฮาเข้าเจ๊บ่เค้ยฟันธงบ่เคยมั่นใจ
โอ ค่ะ
แต่ว่ามันออกก็เคยบอกเจ๊แต่ว่าอย่าซื้อเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
อย่าเล่นเลยเด้อบ่มั่นใจ แต่มันออก
ค่ะ ค่ะ
มีคนคอมเมนต์มาว่าเจ๊ว่าบอกไม่มั่นใจไม่มั่นใจหลอกให้เราซื้อน้อยฉันไม่ได้บอกให้คุณซื้อใต้ดินนะ
เอา
ฉันไม่ได้บอกฉันกินแค่แนวทาง คุณมีเงินเยอะคุณซื้อได้ไม่เดือดร้อน คุณมีเงินน้อย
ค่ะ
คุณก็ save เอา เจ๊กินแค่แนวทางเด้อค่ะบ่ได้บอกให้เล่นหวยเด้อค่ะ ให้ซื้อรัฐบาลสักใบสองใบก็พอแล้ว
ค่ะ
อ่ามัน
ถ้าเจ๊ให้หลายตัวใช่ไหม ให้หลายตัวเพราะอะไร ถ้าให้ตัวเดียวเป็นอันตรายกับเจ๊ ถ้าให้หลายตัวนี่ฉันรู้แล้วออกตัวไหนแต่ฉันไม่บอกให้มันอ่านข้อสอบเอาเอง
เนี่ยเจ๊เราถึงแล้วท่านผู้ชม
ใครมีมีบุญวาสนาถึงก็จะผ่าน ถ้าใครไม่มีบุญก็ให้มืดอยู่นั่นแหละ มันสร้างบุญสร้างกุศล พูดดีคิดดีทำดีถือศีล
ค่ะ
มันสร้างบุญสร้างกุศล
ค่ะ
อ่าอันบูรณะพุทธศาสนาของเราผู้นั้นก็จะมีจิต
ค่ะ
แล้วก็มีจิตใจที่สะอาด แล้วก็จะมีโชคลาภตลอดชีวิต
ค่ะ
จนตายสิชีวิตสิมีความสุข
สาธุ
นั่นแหละ
แสดงว่าคนสร้างบุญสร้างกุศลหลายๆนี่บางสิ่งบางอย่างคนธรรมดาเนี่ยบ่เห็นแต่เพิ่นจะแนมเห็นเนาะเจเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ตลอด
ครับเพิ่นเพิ่นดลจิตดลใจหรือว่า
ไปใส่บาตรกวาดน้ำเคยอุทิศให้เทวดาประจำตัวบ่แม่ธรณีถิ่มเพิ่นบ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเจ้าของล่ะ
เปิด
เจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องเราล่ะสัตว์ทั้งหลายล่ะเคยแผ่เมตตาให้บ่เคยสวดมนต์ก่อนนอนบ่หรือเคยอีหยังเคยทำคุณงามความดีบ่
ค่ะ
มีแต่โลภมีแต่โลภนั่นโชคบ่เข้า
บางคนเขาเจ้าเขามา
ครับ
อืม
เบิ่งก็มีแต่ว่าถ้าแน่จริงให้บอกตัวนั้นตัวนี้เนาะเจเนาะอันนี้ต้องเข้าใจเด้
จ้า จ้า กะยาเขา แต่ว่าเขาบ่แน่ทอเจ เพราะว่าเขาบ่ปฏิบัติดีคือเจ
ค่ะ
เขาก็แพ้คือเก่า
ค่ะ
อืม
ขอบอกตรงนี้นะ
จริงๆนะคนที่เขามาเบิงชมคลิปของเฮาบ่ว่าช่องใดๆที่มาถ่ายทำท่านต้องพิจารณาด้วยว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นแม่นบ่ค่ะเจ
อืม จ้า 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 แนวทางให้ไปคิดเอาว่าผู้ใดคนมีบุญก็จะฉลาด สมองสิเริ่มโปร่งใสเลยคนมีบุญ
ค่ะ
คนเขาถือศีลเขามีจิตใจที่ดี เขาจะโปร่งใสแล้วว่าเออเจ้พูดแบบนี้
ค่ะ
เขาคิดได้ทันทีเลย แต่ว่าคนบาปมืดอยู่นั่นล่ะมุดขี้ตมอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้
เอาครับ
เออท่านผู้ชมนะคะ
ครั้งสุดท้ายเจ้ขอยกขึ้นอีกครั้งหนึงนะครับผมเนาะก่อนจะปิดคลิปท่านผู้ชมเบิ่งดีๆชัดๆเด้อ้
ค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด อผู้ใด
เพราะว่าเจ้
เป็นแค่
เสียน
บอกว่ามัน
แนวทางยังไม่ฟันธงยังไม่มั่นใจ ต้องรอมือเศร้าหวยออก
ค่ะ ชัดเจนนะคะ
ครับมือวันพระเจตังค่อยโทรมาใหม่หรือว่างก็
แต่
ได้ค่ะ
มาได้
ว่าเบิ่งเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมจะมีอยู่ตัวหนึ่งมันซ้ำกันครับโดยที่มือเจไปเขียนเอาเองครับผมโดยเจบ่ได้
ถ้าว่างก็จะมาค่ะถ้ามาไม่ทันก็จะโทรนะคะท่านผู้ชม
ช่องไหนมาเจก็ให้แบบเดียวกันเมื่อจะไม่ผิดเพี้ยนจะไม่โกหก
ตั้งใจที่จะเขียน
จะไม่ตอแหล
ค่ะ
จะบอกตรงๆนี่แหละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นี่แหละ
ครับผม
ค่ะ
ถูก
อืม
เอาผู้ใด
ก็ถูกเนาะเจเนาะ
จะไม่ถูกก็คือไม่ถูกครับ
ผู้ใดที่ ใครจะสอบผ่าน
อืม
ให้พิจารณาเนาะเจ
ครับ
นั่นแหละพิจารณาเอา
นั่นครับตัวที่มันซ้ำกันเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมนั่นมันจะมีอยู่
หกสามหกสามสองตัว
แม่นครับมันจะซ้ำกันอยู่ตัวนั้นโดยที่เจบอกว่า
เจ้ว่าสิเขียนหกแปดเมื่อไปเขียนหกสามบุญพระโชคจนยังเอ้าเจ้เจ้คือเขียนหกสามสองเถื่อเขียนทุกสามที่ไหนฉันเขียนหกแปดเอามาว่าเอ้าฉันเขียนหกสามเราแต่ก็เลยไปเขียนหกแปดฝั่งนั่นวะนี่
<laughs> ค่ะ เอาบอก อาฉันก็งงก็ฉันมาติ
ก็เลยบ่ยอมลบเลยให้เห็นทุกช่องเหมือนกัน
ครับ
จะบ่ลำเอียงช่องใดมาจะพูดคำเดียวกันหมด
<laughs> ค่ะ
จะบ่ให้ว่าเออมักฮักช่องนั่นฮักช่องนี้บ่มีเจ้ให้ความเสมอกันหมดทุกช่อง
ค่ะ บริสุทธิ์ใจกับทุกช่องนะคะท่านผู้ชม
จ้า พูดคำเดียวแล้วก็บ่โกหกผู้ใดที่ท่านเขารับชมทุกช่องเขาจะเข้าใจเจ้
ครับ
ค่ะ
ว่าเจ้บ่โกหกหลอกลวง
เอา
ค่ะ
ชัดเจนเนาะครับท่านผู้
จ้า
บ่แม่นตัวเน้นของเจบ่ครับหก
ชมเนาะ เจเต้น
บ่
สาม
รถเพิ่นก็บอกแบบชัดเจนละครับ
รู้คือกันแล้วแต่เอฟซี จะพิจารณานะ
มือ
ท่านใดชื่น
เจตัง
มือไปเอง
ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะลองจดไว้
จ้า จ้า
อันนี้
ครับจดไว้เพื่อว่าใกล้ๆมือมันจะเลื่อนนี่สินะครับท่านผู้ชมเฮา
จ้า
เจอย่าเฝ้า
ชื่นชอบตัวใดที่เจเพิ่นบอกมาเฮาก็ไปจดไว้
เจว่าสิถามอยู่ว่าอันอันอัน
ตัวใดบ่ชอบให้ผ่านไปครับผม
ยอดที่ว่าเจอันเขาเจ้าทำบุญอันเจนับเงินระบต้นนะไหมคะ
ท่านใดที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้บ่ทันได้ก็อยู่ต้นคือ
กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา
โอ้
เก่าเจบ่
Channel เด้อท่าน
บ่ท่านเนี่ย
ทันได้แตะต้องเลยแต่ว่าบ่ฮอด
ผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับเนาะ
สองพัน ดอกอยู่หั่น
ให้ท่านผู้ชม
โอ้ค่ะ
อืม
ทุกท่านมีแต่ความสุขความ
แม่ว่า
บ่ฮอดดอก
เจริญเด้อ
นึกว่าเจนับยอด
คนโอนมาเจก็เฮ็ดลง
ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้
ท่านจ้างหมอลำหมดแล้วก็
ค่ะ
สมปรารถนามั่ง
เหลือบ่หลาย
ผู้ทุกคนไป
ค่ะค่ะ
องค์ปู่มจรินบ่พออัยู่แล้วเจต้องตั้งหน้าปกก็เกือบ
ละคร บ
สองหมื่น ก็สิใช้งบประมาณ สี่หมื่น ค่อยสิพอตอนงวดหน้าเจสิให้ใหม่
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณ สี่หมื่น ค่อยสิพอ
ก็ใส่ยอดหลายอยู่เลยนะเจเนาะ
แต่สี่หมื่น นี่สิได้แต่องค์ปู่มจรินกับพระปางนาคปกบ่ได้มุงหลังคาดิบ่ได้เทพื้นดิ
ค่ะ
อ๋อแม่นแม่นอยู่ครับแม่น
เงินมันจะหมดก่อนไง
ค่ะ
อยู่
เพราะว่าเจเฮ็ดบุญเฮ็ดทานลงทานนี่ก็หมดหลายก็เงินเอฟซีทั้งนั้น
เอาก็แม่นความเจ ค่ะ
เจบ่เอาไว้เลย เจเหลือค่อยเจสิเก็บบ่เหลือเจก็บ่เก็บ เออเจจะอืมจ้า
แม่นอยู่เข้าใจอยู่ตรงนี้แม่นอีหลีคันเฮาคิดเฮาคิดว่าเอองบประมาณอยู่
จ้า
สี่หมื่นมันจะบ่แม่น
จ้า
สี่หมื่น มันก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้ามาอีกจังซี่นะ
จ้ามันเป็นแสนกว่า จ้า อันคัดเจสิจัดงานได้นี่ เป็นยังไง
ครับ
ค่าน้ำค่าอาหารการกินค่าหมอลำ
แม่น
ค่าอุปโภคบริโภคต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เจ๊เหลือเท่าไหร่เจ๊จะเก็บไว้งวดหน้าไว้สร้างปู่เหลือเท่าไหร่ทำบุญทำทานให้ เอฟ ซี มีความสุขสบายใจเจ๊จะเก็บไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สินะใช่เจ๊จะบ่ใส่นั่น
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเจเพิ่นกะ
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นกะมื้อนี้ถือว่ามื้อนี้กะเงิน เอฟ ซี เพิ่นกะซอยเหลือทำบุญมานำเนาะเจเนาะ
จ้าแต่ก็เหลืออยู่มันว่าเหลือเหลืออยู่แต่ไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เจ๊ก็
เหลือก็เก็บไว้ทำบุญคือเก่าเจ
เจ๊ก็อันเงินที่ เอฟ ซี โอนมาให้เจดีสีดงยางเจ๊ก็เก็บไปแล้วเจ๊ก็สิไปมอบให้ด้วยมือพระอาจารย์เอง
ค่ะ
มานี่ถ้าเลขเขางวดหน้านี่เจ๊ก็สร้างของเจ๊หนึ่งสองประตูโค้งปูดำอ่าเจ็ดห้าศูนย์ที่ให้เลขงวดที่แล้วที่มาถวายสังฆทานอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะจำได้ค่ะ
แล้วก็เจดีสีดงยางที่ยกโซฟาไปนี่มันบ่ทันได้เสร็จมันใส่งบหลายเจ๊ก็ต้องไปช่วยพระอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงเราจะช่วยน้อยช่วยมากมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่กับบ้านเจนว่าแล้วเจก็สิเอาแบ่งมาสั่งของเจนำบ่แม่นว่าเจสิเห็นแก่ตัวเจจะแบ่งเงินเป็นสามส่วนให้ประตูโค้งมั่งให้เจดีสีดงยางมั่งให้เจมั่งแล้วก็เฮ็ดลงท่านถวายบุญนี่ไปตลอดเฮ็ดบุญนี่ไปตลอดถ้าเฮาขาดบุญก็คือโชคเฮาหมด
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บุญหมด
ต้องหนุนบุญตลอดเนาะเจเนาะ
จ้าเฮ็ดบุญตลอด
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านและกับ
เอฟซีทุกท่านสบายใจได้
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จ้า
ที่ได้ร่วมทำบุญมากับเจนี่ให้สบายใจได้เลยนะคะ
จ้า จ้า
เพราะว่าเจเพิ่นเฮ็ดบุญอีหลีค่ะท่านผู้ชม
จ้า เอาแต่ผู้บริสุทธิ์ผู้เต็มใจ
โชคลาภในงวดวันที่เอ่อเอ้ยงวดที่
สิบหก
งวดที่สิบสามโอ้สิบสองเนาะเจ
หนึ่ง เออ แต่เอางวดที่สิบสองคือให้มาแล้วสิบเอ็ดงวด
ให้มา
แต่ถ้าออก
งวดนี้จะเป็นสิบสอง
ถ้าเข้าสิบหกเมษายนนี่ก็งวดที่สิบสองแต่ถ้าเข้างวดที่สิบสองเจก็สิงงตัวเองว่าให้มาได้จังไดสิบสองงวดเจก็สิงงคือกันเด้เจบ่มั่นใจได้ว่าสิเข้าบ่เขาบ่รับรู้เลยจ้ะ
นะคะท่านผู้ชม
ครับ
แต่มันก็เข้ามาเองโดยที่เฮาบ่ได้ว่าเออเลขข่อยเข้าแท้ๆบ่ได้ฟันธงบ่ได้อันอันนั้นบ่ได้โอ้อวดบ่ได้อีหยังอือก็สิงง
กสิงงตัวเองจักหน่อยคันเข้าอีกเนี่ยค่ะ แต่ว่าในใจนี้มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ถ้าเข้างวดนี้ จ้า
คันได้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่กะ
จ้า
สิสาธุให้อยากให้ได้เนาะเจเนาะ
จ้า ก็เจสิอยากให้ได้ที่เจอยากสร้างของเจให้มันแล้วแล้วก็สร้างเจดีย์ที่เจปรารถนาแล้วก็ประตูโค้งบ้านใกล้ๆสองกิโลเห็นไปประตูโค้งแล้วก็เจดีย์สีดงย่างแล้วก็ของเจต้องแล้วหมดแต่ว่าเจสิไปขอปู่ว่าให้เข้าไปทีละนิดละหน่อยละหน่อยจนกว่าจะเสร็จ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
อ่า
เอฟ ซี ก็ต้องรอนะคะ วันที่
จ้า
เอ่อ
สิบสอง
บอเจ
เอาพ่อรับให้หน่อย
วันที่สิบห้า
เจ เจสิให้ตัวเลขอีกก็คือ
วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าเนาะ
จ้าจ้า
วันที่สิบห้านะคะท่านผู้ชม สำหรับ
กับเช้าหวยออกอันแหละเพราะว่าห้ามฝันเปลี่ยน
ค่ะกับ วันที่สิบห้าแล้วก็ตอนเช้าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตอนเช้าวันที่สิบหก
ถ้าหวยอันหลายปูว่า เอฟ ซี บ่ได้เงินเพิ่นก็เปลี่ยนคืองวดเก่าหนึ่งสี่เพิ่นเปลี่ยนเลขทันทีเลยดิมาเข้าฝันก็เปลี่ยนเลยดิ
ค่ะ ค่ะ
เลขที่พูดมาก็คือจบ
อ๋อ
เปลี่ยนทันทีเลยดิ
สรุปวันนี้ก็คือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วก็
จ้าเพียงแนวทาง
เราจะรออีกทีหนึ่งวันที่สิบห้าหรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลง
กับวันที่หนึ่งเพราะวันที่สิบหก
สิบหก
เจ๊ก็จะบอกวันที่สิบหกตอนเช้าเหมือนเดิมนะคะมาไม่ทันก็จะโทร
จ้าใช่เหมือนเดิมเจ๊ตังมาบ่ได้ก็โทร
เนาะเจ๊เนาะอ่ะค่ะสัน
จ้า โอ้
ขอบคุณเจ๊มากๆนะค
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณ
ะ
เจครับโอ้เจมันก็
หลายๆครับผม
ค่ะ
ใจดีใจดีครับท่านผู้ชม
บ่อ่ำบ่อึ้งบ่เจ๊บ่เล่นหวยซื้อเลขอยู่แล้วเจ๊บอกแค่แนวทางเท่านั้น
ครับ เพิ่นก็แบ่งปันมาตลอดนะครับเป็นงวดที่สิบสองแล้วนะครับเนาะ
ด้วยความบริสุทธิ์
ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางของเจเต็นรถเด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็จดไว้เด้อครับเด้อเป็นแนวทางเอาไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับจากใบสองใบตามที่เจบอกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบุญธรรมนำโชคกันไปเด้อครับ เด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ